mombie
แล้วถ้าลูกเรามีอาการเป็นอะไรเป็นแพ้จากไรฝุ่นแล้วดูแลรักษา
อันดับแรกในเรื่องของการจัดการเนี่ยจะจำแนกได้เป็น1 ในเรื่องของการดูแลตามอาการ
ครับ อ๋อ
อันที่2นะคะดูแลด้วยยา อันที่3คือการจัดการสิ่งแวดล้อมนะคะคำว่าดูแลตามอาการนี่ทำยังไงบ้างนะคะอย่างเช่นคัดจมูกน้ำมูกไหลดูแลตามอาการก็คือล้างจมูกเนาะล้างจมูกเนี่ยช่วยได้เยอะมากนะคะช่วยได้เยอะมากอันที่2คือการจัดการด้วยยาทีนี้ขึ้นอยู่กับว่าตัวอาการแพ้เนี่ยไปปรากฏอยู่ที่ตรงตำแหน่งไหนสมมติถ้าเป็นที่จมูกค่ะมีน้ำมูกไหล
ครับ ก็ล้างจมูกครับ ครับ ครับใช่ครับ ครับ
เนาะกลุ่มพวกนี้ยาแก้แพ้สามารถให้ลูกกินได้นะคะก็สมัยก่อนเนี่ยเรากินคอเฟนใช่ไหม
ครับ อืม
<laughs> แต่ทีนี้มันก็จะมีอาการข้างเคียงคือกินแล้วง่วงมันยาแก้แพ้รุ่นใหม่พวกคาริตินอะไรพวกนี้นะคะก็จะลดอาการข้างเคียงอาการง่วงซึมแล้วก็บางยาค่ะมีซิงคูแลพวกนี้นะคะก็กลุ่มยาสามัญประจำบ้านนะคะ
ครับ อาครับยาสามัญ ครับกินกันเป็นเรื่องปกติ
ก็กินก็คือกินวันละครั้งก็จะทำให้ไม่จำเป็นต้องกินยาบ่อยๆค่ะทีนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยก็คืออาการที่ปรากฏที่ทางจมูกเนาะแต่ทีนี้ถ้าบางคนเนี่ย
ครับ อืม ถ้าเป็นที่ผิวหนังล่ะครับอาจารย์เป็นผื่นแดงๆ
ผิวหนัง ทาเป็นยากลุ่มที่พวกยาทาพวกสเตียรอยด์เสร็จแล้วทีนี้เนี่ยในกลุ่มพวกนี้เนี่ยนะคะมักจะคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ทางผิวหนังมักจะแห้ง
อืม
นะคะคันเนาะยิ่งพอยิ่งเป็นผื่นยิ่งคันคันก็เก่าแล้วก็ยิ่งทำให้ลักษณะแผลเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นลักษณะเหมือนติดเชื้อขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นนะคะอันนึงที่จะช่วยได้คือเวลาอาบน้ำก็ใช้ตัวสบู่ที่ค่อนข้างจะอ่อนโยนหรือบางทีไม่ต้องนะคะเด็กๆถ้าไม่ได้สกปรกมากก็ไม่ต้อง
ครับ อืม อ่อนโยนสำหรับเด็ก ก็ไม่ต้องใช้สบู่มาก
บางบ้านเนี่ยวันเว้นวันก็มีนะคะอันนี้ก็ช่วยได้หรือการทาโลชั่นทาครีมก็ช่วยได้ครีมที่มีความเข้มข้นแล้วก็เคลือบตัวนี้ก็จะช่วยลดอาการคันแล้วก็ทำให้โอกาสที่เด็กจะไปเกาก็ลดลงนะคะอีกอันหนึ่งบางทีถ้าผิวแห้งตรงบริเวณที่เป็นผื่นแล้วก็มีลักษณะเป็นเหมือนกับเป็นผิวเป็นแตกนะคะที่แตกออกมาเป็นเม็ดๆๆแล้วก็เป็น
อืม ครับ ครับ ครับ
น้ำแตก
เด็กจะคันเพราะมันแตกไปครับ
เอาผ้าก๊อซชุบ
ทำไง
normal saline ปะมันก็จะช่วยให้ความชุ่มชื้นแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือให้ตัวไอ้สะเก็ดแผลตรงนั้นเนี่ยค่ะหลุดออกไปได้ง่ายนะคะ
ชุ่มชื้นครับ อ๋อไม่สะเก็ดหลุด
แล้วก็เด็กก็จะสุขสบายได้นะคะอันนี้ก็คือการใช้ตัว
อืมครับ
normal saline มาเหมือนกับเป็นตัวประคบนี่ก็ประคบได้นานๆได้เลยนะคะไม่มีปัญหานะคะค่ะ
อืม ครับ